ธนาคารออมสินนะครับเปิดแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีนะครับมาเตรียมการเกษียณอย่างสุขสำราญนะครับกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับเกษียณ 10 ปี ฉลองครบรอบนะครับ111 ปีของธนาคารออมสินนะครับด้วย อัตราดอกเบี้ยนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.34% ต่อปีนะครับอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณคือ 2.84% ต่อปีนะครับ เรียกว่าฝากกันยาวๆนะครับเก็บเงินไว้ยามเกษียณนะครับยิ่งคุณเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องเตรียมเงินเอาไว้นะครับอย่ารอให้ไปตอนเกษียณหรือตอนอายุเยอะแล้วนะครับแล้วค่อยมาเริ่มเก็บเงินบางทีมันอาจจะ ไม่ทันนะครับดอกเบี้ยสูงรับดอกเบี้ยนะครับแบบไม่เสียภาษีด้วยนะบุคคลธรรมดานะครับ โดยรายละเอียดนั้นนะครับรับเฉพาะบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนับตามพ.ศ.นะครับเปิดลงทะเบียนขั้นต่ำ 100,000 บาทสูงสุดไม่เกินรายละ 1 ล้านบาทนะครับจองสิทธิ์ก่อนนะและฝากก่อนจองสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2567 นะครับเวลา 8:30 น.ถึง 30 มิถุนายน 2567 ผ่าน 3 ช่องทางนะครับผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th นะครับผ่าน LINE นะครับ Official นะครับ GSB Society นะครับผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับก็สามารถจองได้นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับก่อนเข้าสู่หน้าฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณ 10 ปีนะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไปนับตามปีพ.ศ.นะครับต้องมีการจองสิทธิ์ฝากเพื่อ ระบบจองสิทธิ์ผ่านระบบนะครับลงทะเบียนของธนาคารก่อนฝากนะครับแล้วก็ต้องใช้สิทธิ์ในการฝากเงินภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ทั้งนี้ต้องไม่เกิน 30 มิถุนายน 2567 และเวลาการเปิดรับฝากตั้งแต่ 22 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2567 จำนวนการเปิดขั้นต่ำและสูงสุดนะครับฝากขั้นต่ำนะครับ 100,000 บาทและสูงสุดไม่เกิน 1 ล้านบาททั้งนี้ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ พอให้เปิดให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์เนี่ยมันจะมีให้กรอกว่าคุณจะฝากเท่าไหร่นะครับต้องไม่เกินนั้นนะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.84% ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ 3.34% ต่อปีนะครับ ระยะการฝาก 10 ปีเต็มนะครับเงื่อนไขการจองสิทธิ์ฝากเงินลงทะเบียนจองสิทธิ์นะครับผ่าน 3 ช่องทางตั้งแต่ 22 เมษายน 2567 ถึง 30 มิถุนายน 2567 เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะครบวงเงินการรับฝากนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ได้แก่เว็บไซต์ www.gsb.or.th Line Official นะครับ GSB Society นะครับ Mobile Banking App MyMo นะครับเงื่อนไขหลักผู้ฝากต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อนามสกุลที่ตรงกับผู้ที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ฝากเงินและมีการบันทึกหน้าจอนะครับที่ลงทะเบียนว่าจองสิทธิ์สำเร็จนะครับเปิดบัญชีได้คนละ1บัญชีเท่านั้นและไม่รับ ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์หรือบัญชีร่วมบัญชีคณะบุคคลหรือบัญชีนิติบุคคลนะครับแล้วก็ต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับที่เอาไว้รับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะ เงื่อนไขการฝากเงินได้ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับฝากขั้นต่ำ 100,000 ฝากสูงสุดไม่เกินรายละ1ล้านต้องไม่เกินจำนวนที่ลงทะเบียนนะครับหากฝากเกินกว่า1ล้านบาทหรือเกินจำนวนที่ลงทะเบียนธนาคารจะถอนเงินส่วนที่เกินคืนเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับเมื่อฝากครบ10ปีธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ฝากได้แจ้งไว้นะครับเงื่อนไขการถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกตามที่ธนาคารกำหนดนะครับเอาไว้ณวันถอนในอัตราต่ำสุดประเภทเงินฝากเผื่อเรียกที่ผู้ฝากได้รับจากการจ่ายดอกเบี้ยทุกปีโดยหักจากยอดเงินฝากในกรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดเวลาฝากธนาคารจะออมสินจะเรียกดอกเบี้ยส่วนที่เกินกว่าอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับไม่หักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับก็ดีเลยทีเดียวนะเพราะนั้น ใครสนใจที่อายุครบคุณสมบัติครบคุณสมบัติตรงนะครับก็ลองดูนะเพราะว่าการฝากเงินนะครับการออมเงินเพื่อเตรียมตัวเกษียณเป็นสิ่งที่เราทุกท่านต้องจำเป็นนะเพราะไม่งั้นถ้าเกิดคุณเกษียณโดยหวังว่านะครับไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องเก็บเงินรอพึ่งลูกพึ่งหลานมันจะกลายเป็นปัญหาและภาระให้กับลูกๆหลานๆนะครับในภายภาคหน้านะเพราะมันกลายเป็นว่าลูกของคุณจะกลายเป็น Sandwich Generation นะครับก็คือต้องแบกรับภาระปัญหาของทางเราเองนะครับทางพ่อแม่นะครับแล้วก็แบกรับปัญหาของทางลูกนะกลายเป็นถูกบีบทั้งสองฝั่งก็ลำบากใจนะครับก็ลำบากอยู่นะเพราะนั้นเรามาระวังด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินมาณที่นี้ด้วยสามารถโทรสอบถามได้ที่ call center 1115 นะครับหรือ 022998000 นะครับหรือ www.gsb.or.th นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน mobile banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน mobile banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ